A Mix Plus เราจะไม่หยุดที่จะสรรหาส่วนประกอบที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็น น้ำพลูคาวช่วยปรับสมดุลร่างกาย น้ำเถาวัลย์เปรียง ลดอาการปวดเมื่อย น้ำบลูเบอร์รี่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ น้ำราสเบอร์รี่เข้มข้น เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย น้ำองุ่นเข้มข้น ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ผงน้ำมังคุด ช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อมและระบบประสาท น้ำมะขามป้อมเข้มข้น มีวิตามินซีสูง โกจิเบอร์รี่ ช่วยบำรุงสายตา และสารสกัดจากสมุนไพรอื่นๆ อีกมากมาย รวมไว้ในขวดเดียว A-Mix Plus เพราะเราเข้าใจว่าชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากการมีสุขภาพที่ดี เลขที่ อย. 1320075920395